เรียนอาจารย์ที่เคารพค่ะ ดิฉันนางสาวณัชชาไตรรัตน์ นักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ เข้าเรียนบ่อยแค่ไหน เข้าทุกคาบค่ะ เนื่องจากวิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่มีกราฟเป็นจำนวนมาก และเนื้อหาเข้าใจยากๆ ก็จำเป็นมากๆที่จะต้องให้อาจารย์และเพื่อนๆช่วยพาวาดกราฟ ช่วยสอนในห้องเรียนเพื่อจะได้ทำความเข้าใจได้ง่ายๆ และให้เข้าใจได้เหมือนกับเพื่อนๆในห้องค่ะ ความรู้สึกก่อนเรียนนะคะ ตั้งแต่เรียนมัธยมมา วิชาเศรษฐศาสตร์เป็นวิชาที่หนูไม่ชอบมากๆค่ะ ไม่อยากเรียนเลย เพราะว่าอาจารย์และเพื่อนๆไม่มีวิธีการสอนที่ทำให้หนูเข้าใจในหลายๆเรื่องค่ะ หนูเลยคิดว่าวิชานี้เลยมีทั้งอุปสรรคแล้วก็ยากมากๆค่ะ แต่พอหลังเรียนวิชานี้นะคะ ก็ทำให้รู้สึกในด้านบวกกับวิชานี้มากขึ้น คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวเองมากๆค่ะ เพราะทำให้รู้สึกว่าได้ปลดล็อกในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยเข้าใจมาก่อนค่ะ ประยุกต์ใช้กับคณะตัวเองยังไง ในรัฐศาสตร์ ไอ อาร์ นะคะ มีวิชาหนึ่งชื่อว่า International Political Economy คิดว่าการได้เรียนวิชานี้นะคะ ที่มีเนื้อหาใกล้เคียงกัน อย่างเช่นในเรื่องเอ่อการค้าระหว่างประเทศ ก็รู้สึกว่าสามารถคิดว่าสามารถนำมาปรับใช้รวมกันได้ค่ะ เป็นประโยชน์มากๆค่ะ คอมเมนต์การสอนใน sec นี้นะคะ ตอนแรกที่ลงเรียนก็คิดว่าอาจารย์คงจะไม่ได้ทำให้หนูเข้าใจอะไรได้มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ แต่พอได้เรียนไปเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้ก็ทำให้รู้ว่าอาจารย์ทำได้จริงๆค่ะ อาจารย์สามารถทำให้หนูเข้าใจในสิ่งที่ไม่เคยเข้าใจ อย่างเช่นกราฟ เส้นต่างๆ แล้วก็สูตรคำนวณด้วยค่ะ เลยทำให้หนูรู้สึกชอบวิชานี้ค่ะ รวมถึงนโยบายเล่นโทรศัพท์ปรับ ห้าสิบ หนูก็รู้สึกว่าเห็นด้วยค่ะ เพราะอยากให้ทุกคนโฟกัสกับสิ่งที่กำลังทำตอนนี้ อยากให้มีความอดทนค่ะ ถ้ามีความอดทนได้ภายในหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนี้ ทำ ทำในการทำสิ่งอื่นๆก็จะทำได้ไม่ยากค่ะ ควรให้วิชานี้เป็นวิชาบังคับต่อไปไหม คิดว่าควรค่ะ เพราะว่าวิชานี้เป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย สามารถนำไปใช้ในชีวิตได้จริง แล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรามากค่ะ รู้ไว้ดีกว่าไม่รู้นะคะ และสุดท้ายอยากจะให้กำลังใจทุกคนที่กำลังเรียนอยู่ ขอให้ผ่านไปให้ได้ วิชานี้ยากจริง แต่ถ้าตั้งใจไม่ด็อกและไม่เอฟแน่นอนค่ะ